ลูกแม่คือนอนตื่นสวยแท้มันสิทันโรงเรียนบ่ นอนก็ดึกดื่นเที่ยงคืน ลูกแม่ คุยนำไผเดี๋ยวนี้ คือนอนตื่นสวยแท้ ดึกเดือนเที่ยงคืนก็บ่ฮู้จักหลับจักนอน จักเพิ่นเฮ็ดอีหยัง ลุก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 จักกลางค่ำกลางคืนเพิ่นอยู่เฮ็ดหยังลุกเร็วๆมันสวยแล้ว
โอ้ย สินอนจังไหนล่ะยังมาคุยบ่าวอยู่ หูอีหยังเลย
ฮะ อายุซ้ำนี่มีผู้บ่าวแล้ว เรียนก็บ่ทันจบอยู่ ลูกคือเฮ็ดจั่งซี้บักนั้นมันเป็นลูกเต้าเหล่าไผ
โอ้ยหนูก็บ่ฮู้คือกัน หนูกำลังคบเขาได้สามมื้อบ่ทันได้ถามชื่อพ่อชื่อแม่เขาอยู่ แต่ก็คือสิบ่ฮู้ชื่อพ่อชื่อแม่เขาดอก เพราะว่าเลิกกันแล้ว เลิกวันที่สามนี่
คบกันได้สามมื้อมื้อที่สี่เลิก โอ้ยเด็กน้อยสมัยนี้รักง่ายหน่ายเร็ว ว่าแต่อกหักแบบนี้บ่เศร้าบ่
สิเศร้าเฮ็ดหยัง เขาบ่เอิ้นว่าความฮักดอก เขาเอิ้นว่าคนคุยบ่ฮู้ติบ่ฮู้ติ โอ้ย
ดีแล้วล่ะที่บ่เศร้าซั้นก็ไปหาอาบน้ำแต่งตัวมากินข้าวแล้วก็จะไปโรงเรียน ห้องนี่ก็จั่งแม่นรกอีหลีเนาะโอ้ย จักสิทันโรงเรียนนำเขาหรือบ่ อุ้ย บ่อาบน้ำบ่
สิอาบเฮ็ดหยังล่ะคะมันเปลืองน้ำ หนูอาบวังตีสองนี่ หอมสะอาด ตื่นมาก็แต่งโตวไปโรงเรียนเลย สิบ่ต้องเสียเวลาทาแต่ลิปกับพ่อ อ้อมื้อนี้หนูบ่กินข้าวเช้าเด้อค่ะ หนูสิไปซื้อหยังกินอยู่โรงเรียน ขอเงินนำค่ะ
เอ้าซาวบาท
อีหยังให้เศร้าบาท ออกจากบ้านไปกะเบิดแล้วนี่คิดว่าจังไดมันสิพ่อ เฮ้ยพ่อแม่คนอื่นเขาให้ลูกนั่นเทื่อละพันสองพันเอามาให้หนูอีกค่ะ มันบ่พอได้ซ้ำนี่ เอามาอีก เฮ้ย
สิซื้อหยังคักแน่แท้ก็รู้จักประหยัดแหน่ติล่ะ รู้บ่กว่าสิหาเงินมาได้แต่ละบาทมันยากส่ำใดมันเมื่อยส่ำใด
บ่ฮู้ล่ะ จังไดก็ต้องหาให้หนูอีก เพราะว่ามันบ่พอฮู้อยู่บ่หนูต้องไปซื้อลิปซื้อแป้งซื้อหวีซื้อเสื้อผ้าขนมนมเนย แล้วก็ค่าแก้ศูนย์แก้ล่ออีก
ติดอีกแล้วบ่ติดสุเทอมติดจักโต ทั้งเบิดน่ะจักโต
อุ้ยเว้าหยังแห้งแท้ บ่หลายดอกสิบสามโต
ฮะสิบสามโต โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ได้เขาเรียนน้ำเขาบ่นี่ได้ส่งงานบ่ โอ้ยสิบสามโต โอ้ย โอ้ย
เอาลุกลุกลุกก่อน
โอ้ย
ผนังมันอ่อน
โอ้ย
กัดทรงแน่บ่ทรงแน่นั่นล่ะค่ะ
ก็ส่งงานได้แหม เบิ่งลูกป้าข้างบ้านแหน่เขาทั้งเรียบร้อยทั้งเรียนเก่ง เอาเขาไปโต้อย่างแหน่
กับพ่อกับแม่เป็นคนสอนหนูให้หนูมีความมั่นใจในตัวเองเป็นโตของเจ้าของแล้วเป็นหยังหนูต้องไปเอาตัวอย่างคนอื่นนะคะ บ่ค่ะ ฮึหนูต้องฟังความพ่อความแม่
โอ้ยขึ้น ขึ้นแล้วนี่ความดันนี่ขึ้นแล้ว โอ้ย
อะ อย่าฟ้าวเป็นหยังค่ะเอามาให้ก่อนหาร้อย
หุ้ย อีกห้าร้อย สิหามาได้ไสเบิดเนื้อเบิดโตก็ลือซ้ำนี่ สิเอาไปจ่ายค่าไฟเขานี่
เออให้หนูก่อนขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูไปโรงเรียนก่อน
เดี๋ยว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 ลูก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 โอ้ โอ้ยหาเท่าใดมากก็สิไปเบิดเลยบ่ลูกแท้ที่สิประหยัด เบิ่งดูห้องนี่เอ้ย นางงามใหญ่ ห้องก็บ่เก็บโอ้ยลูก โอ้ยเสียดายบาด โอ้กางเกงนี่ก็พอกางเกง ใช้ก็แทนที่สิเอาไปใส่ตะกร้าก็บ่เอาไปใส่ เสื้อคือกันนั่น โอ้ย เอ้ย ก็ปวดเอวเดี๋ยวก่อน
เอาเป้าก็มาไปนำลูกเขาว่าลูกมึงหลบโรงเรียนเด้อน่ะ
อ้าวอีกแล้วบ่บัน หยุด
คือหูว่าหนูอยู่นี่
กลับเขาโรงเรียนไปเรียนเดี๋ยวนี้ลูกบ่รักดี
บ่กลับหนูบ่อยากเรียน
บ่เรียน ลูกสิออกไปเฮ็ดหยังวิชาความรู้ที่โตก็บ่มี
เขาบ่ต้องใส่ความหูดอก
งานหยังเขาบ่ใส่ความรู้สิใส่แต่แรงนั่นบ่มันสิเฮ็ดได้บ่ ขนาดบอกให้ไปนำหน้า เห็นแดดก็ยังแลเข้าห่มแล้ว
แล้วไผละบอกว่าสิไปเฮ็ดงานตากแดด
ถ้าบ่อยากตากแดดก็กลับไปเรียนเลย
หนูบ่เรียน หนูบอกว่าหนูบ่เรียน หนูสิออกไปเอาผัว เขาบอกว่าเขาสิเลี้ยงหนูบ่ต้องเฮ็ดงานให้ลำบาก
เขาเว้าส่ำนั้นก็เชื่อเขาบ่คิดแหน่บ่ว่าเขาสิตั๋ว จักเขาฮักลูกอีหลีหรือบ่ ลูกอย่าไปพ่อยอมแล้วลูก ลูก ลูกอย่าไป พ่อยอมแล้ว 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 ยอมแล้ว แม่ ผมขอโทษ ผมรู้แล้วว่าแม่เมื่อยส่ำใด ผมสิบ่ดื้อกับแม่ เราสองคนกลับมาเป็นคือเก่าได้น้อแม่ผมสิเป็นลูกที่ดีกับแม่ แม่ ผมใหญ่แล้วแม่บ่ต้องมาบอกสิเฮ็ดเอง
เฮ้ยเห็นว่าสิเฮ็ดเองก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเฮ็ดได้อย่างเดียวเฮ็ดให้แต่เมื่อยใจ
แม่สิเมื่อยอิหยังแต่ละมื้อแม่เฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดกับข้าวซักผ้ากวาดบ้านนี่บ่ที่ว่าแม่เมื่อยผมนี่ต้องเมื่อยที่มาฟังแม่จ่มตอนไปโรงเรียนก็บ่จักการบ้านจักรายงาน
คันมึงว่าเป็นแม่ล่ะบ่เมื่อยกะซั่นก็ลองมาเปลี่ยนกันเบิ่ง
แม่คือคนที่ทำเพื่อลูกได้ทุกอย่างโดยที่บ่มีข้อแม้
อืม
แม่ แม่ ผมขอโทษเอากลับมาเป็นคือเก่าเนาะแม่ แม่
แต่ว่าแม่ยังหมวนชีวิตวัยรุ่นอยู่เด้ลูก แม่ขออีกมื้อหนึงเนาะ
บ่บ่แม่บ่พอแล้ว มื้อเดียวผมก็บ่ไหวแล้ว ต่อไปนี้ผมสัญญาสิเป็นเด็กดี มีวินัยใฝ่เรียนรู้ สิพยายามบ่มีติดศูนย์ติดล้อ แล้วก็บ่หลบเรียนนำ
อืมอีหลีอยู่บ่น้อ
อีหลีครับแม่
ลูกคิดได้แม่ก็ดีใจแล้วล่ะ ไปสั่นเมื่อไปหากินข้าวแม่บ่ทันได้กินข้าวแต่เช้าอยู่ว่าแต่เหลือกับข้าวอีหยังให้แม่อยู่บ่
เออ เหลืออยู่ครับแม่ แต่ว่าผมทอดไข่ไว้มัน ไม้ไหม้เลยเดะแม่ คือผมกำลังรู้คือกันว่าการเฮ็ดกับข้าวนี่มันยากอีหลี
บ่เป็นหยังดอกค่อยๆเรียนรู้กันไปไปลูกกลับบ้าน
ว่าแต่เสื้อผ้าแม่นี่เอามาแต่ไส
แม่ไปยืมเขามาเนี่ยคุ้มค่าเป็นบายัดใส่เป็นบา เดี๋ยวไปคืนเขาเขาสิหายอยู่
แม่ก็บ่แม่เนาะมื้อนี้ ผมว่าแม่นี่สอนผมเฮ็ดกับข้าวใหม่แล้วเดะนี่
เออเดี๋ยวพาตำแจ่ว